Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับ ซึ่งเมื่อวานวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อาจจะยังไม่เข้านะครับพรุ่งนี้เมื่อวานนี้นะครับพิเศษปกติไม่เข้า แต่จะมาเข้า วี ไอ พี นะครับเด่นหนึ่งวิ่งหก พุธหกเข้าเด่นหนึ่งนะครับ เขาให้ศูนย์ สอง สอง ศูนย์มันออก สอง หนึ่ง ให้ศูนย์ สอง หนึ่งให้สอง ศูนย์ออกสอง หนึ่งนะครับ ถือว่าก็ใกล้เคียงอยู่นะครับแต่จะจะเข้าเลขเด่นนะครับ เรามาคำนวณหวย ฮานอยวันที่ ยี่สิบหกเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมคำนวณไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะคัดมาให้เน้นๆนะครับ สำหรับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับ สูตรสองตัวตรงนะครับผม ไปกับบนล่าง ของพิเศษ พิเศษนี่ออกประมาณห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับ พิเศษ หก สอง สอง หก ส่วนปกตินะครับ ปกติ หก เก้า เก้า หก วี ไอ พี สอง ห้า ห้า สอง ก็จะประมาณนี้นะครับเลข สามตัวไปกลับก็หกตัวนะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเด่น เด่นหก เลขวิ่งวิ่งสองรูดสอง ใครที่มีตัวชอบนะครับจับจับไปใส่ก็ได้นะครับใครที่มีตัวอยู่ในใจแล้วนะครับที่ชอบนะครับจับเลขเด่นเลขวิ่งผมไปใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมบอกว่าจะเข้าเกือบทุกงวดเลยนะครับ ที่เด็ดอยู่ที่เด่นวิ่งลูดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ